ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู อาหารกินเล่นนะครับ อีกเมนูหนึ่งของภาคใต้นะครับ ส่วนมากนี่จะอยู่ภาคใต้ตอนล่าง นะครับ นะครับส่วนมาเป็น บางพื้นที่เขาเรียกซามารอเดง หรือ บางพื้นที่เขาก็เรียกกือโป๊ะนะครับ แต่ว่า ภาคใต้ตอนบนนี่เขาจะเรียกไอ้ข้าวเกรียบปลานะครับทำมาจากปลา มันก็จะเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะครับ มันจะยาวกว่านี้อีกก็หั่นไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ตกอยู่ชิ้นประมาณกี่บาทนะ
8 บาท
ตกอยู่ชิ้นละ 8 บาทนะครับ ก็ซื้อกินได้ นะครับเดี๋ยวในการหั่นก็จะหั่นชิ้นบางๆนะครับ ชิ้นบางๆ แล้วก็ตอนทอดนี่มันก็ จะกรอบมันจะอร่อยนะครับ จะเป็นข้าวเกรียบปลา ทอดออกมาปุ๊บจะเป็นข้าวเกรียบปลานะครับ หั่นบางๆกว่านี้อีกก็ได้ หรือจะหั่นชิ้นเท่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณชอบนะครับ กินกับน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มแม่ประนอมก็ได้ก็อร่อยเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยว ตอนที่ อะไรทอดนะครับ ตอนที่ทอด ทอดเสร็จ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะครับ ถ้าจะชอบแบบกรอบนอกนุ่มในก็ไฟแรงๆสักหน่อย หรือจะชอบแบบ กรอบๆก็ทอดแบบ ไฟอ่อนๆก็ได้นะครับ แบบสุกข้างในด้วยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ชิ้นละ 8 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงซื้อกินได้อยู่นะครับ เรียกว่าซามารอเดงหรือกือโป๊ะนะครับ เป็นภาษายาวีนะครับ ส่วนมากนี่จะอยู่ภาคใต้ตอนล่าง คนมุสลิมเขา จะเรียกกันก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ภาคใต้ตอนบนก็เรียกข้าวเกรียบปลานะครับข้าวเกรียบที่เขาใส่เป็นถุงเป็นถุงนะครับ ก็ส่วนมากนี่หั่นมาจากฝานหั่นมาจากไอเนี้ยหั่นมาจากเป็นชิ้นยาวๆแบบเนี้ยครับ ก็เอามาหั่นบางๆบางๆแล้วก็ทอดใส่แพ็คใส่ถุงขาย นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ เนี่ยนะครับก็ เมื่อน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่ลงไป นะครับ ใส่เป็นชิ้นเป็นชิ้นลงไป นะ เดี๋ยวหน้าตามันก็จะออกมาน่ากินนะครับ มันมาเป็นชิ้นนะครับ มาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นยาวๆยาวๆเราก็มาหั่นเอาเองนะครับ จะหั่นชิ้นบางกว่านี้ หรือว่าหั่นชิ้นเท่าๆนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ รสชาติตามที่เคยกินมานี่ก็อร่อยอยู่ครับ อร่อยอร่อย มันจะมี แบบข้าวเกรียบ มีกือโป๊ะปลากือโป๊ะกุ้งจำพวกนี้ครับ ปลามันก็มีอยู่หลายชนิดที่เขาก็เอามาทำ นะครับ เดี๋ยว ทอดเสร็จเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยครับพี่น้องพอเริ่มสุกแล้วมันก็จะ ลอยขึ้นนะครับ มันก็จะลอยขึ้นมาจะชอบแบบ กรอบๆก็ให้มันออกแดงๆสักหน่อยนะครับ ก็จะอร่อยกรอบนอกนุ่มใน นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับยังมีอีกเดี๋ยวทอดอีกสัก 2-3 กระทะแล้วค่อยมากินกันนะครับ นี่ครับกำลังทอดอีกกระทะหนึ่งนะครับ ตอนที่มันยังไม่สุกนี่มันก็จมอยู่ใต้น้ำมันแต่พอมันสุกแล้วนี่มันจะลอยขึ้นมานะครับก็เหมือนกับข้าวเกรียบทั่วไปนะครับแต่อันนี้มันแบบของสดมาเป็นชิ้นยาวๆยาวๆเลย
กดตรงนี้มันเอาใหม่
พี่น้องก็ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยว
เอาลองกดตัวไหนนะพี่กด
นี่มัน
ผมหยิบ
stop
stop
ให้ดู
นี่เอา stop
เออนั่นนะพี่
นะครับ
stop แล้วเมื่อกี้นี่
แต่ตรงนี้มันเอาใหม่
นี่ผมชอบอันเหลืองๆแดงๆอย่างนี้นะครับทอดให้มันกรอบๆหน่อยกรอบนอกนุ่มในนะครับ
พี่กด stop แล้ว
อร่อยอยู่ครับเดี๋ยวลองชิมดู
เอ้าแบตหมดแล้ว
โอ้ร้อน ถือดะ ถ้าเป็นภาษายาวีก็ถือดะอร่อยครับอร่อย โอ้สุดยอด อร่อยพี่น้อง ลองซื้อกินดูนะครับ
บางฮาซันก็ขาย
บางคนก็ ไม่เคยรู้จักนะครับแต่ ในไลฟ์สดของบางอาซันก็มีอยู่นะครับ ของสดของทะเลนะไม่ได้โปรโมทให้นะครับแต่ว่าแนะนำเผื่อใครอยากจะซื้อกินดู นะครับก็ลองดูนะอร่อยอร่อยอร่อยครับ โอ้อร่อยกรอบนอกนุ่มในพี่น้อง อร่อยมาก มัน รสชาติมันจะอร่อยกว่าข้าวเกรียบที่เขาทอดขายนะครับเพราะว่านี่มันเป็นข้าวเกรียบสดนะครับเราเอามาทอดเอง อร่อยครับ อร่อยอร่อย โอ้สุดยอด ยังมีอีกนะครับนี่ กำลังทยอย ทอดเรื่อยๆทอดเรื่อยๆนะครับ นี่ ตอนนี้ก็หมอเพชรกำลังทำน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยใช่ไหมเพชรหมอผี
ครับผม
นี่แน่นี่แน่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ น้ำจิ้มนะครับกำลังทำอยู่ใส่ ครกของเรานะครับครกของเราไม่มีเราก็แสวงเครื่องเอานะครับโดยใช้ ขวดน้ำอัดลมมาตัดเอานะครับนี่สากกระเบือ เราก็ตัดเอาตามภูมิประเทศนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ใส่พริกลงไป
เอาแล้ว
เข้าสู่กรรมวิธีการตำ เอาเพชรน้ำไอ พริกนี่ใส่กี่เม็ดทั้งหมด
นี่ ผมจะใส่15 เม็ดครับ
15 เม็ด
ครับ15 เม็ดจ้า
พริกเผ็ดมากไหม
ก็ขนาดกลางครับพริกนี้มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับ
ขนาดกลาง โอ้ไม่เชื่อไหนลองชิมดูดิ
อ้าวลูกชิ้นเด้อ
โอ้ยเคี้ยวเลยพี่น้องโอ้แน่นอนอย่าถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ลองใหม่ลองใหม่
เด้อ แน่นอนจริง เอาไหมเอาไหมเอาไหม้
โอ สุดยอดไฮไลท์นี่โอ้แน่นอน
นี่ขณะยังไม่กินไฟนะครับ
โอ้อ๋อแกกินไฟได้ด้วยครับพี่น้องผมลืมบอกไป
อย่า
นะเอาลองใหม่ลองใหม่พี่น้องยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลย
พอแล้วครับ
นี่ดูครับพี่น้อง
เราต้อง
ดูนะครับ กินพริกสดๆนะครับคน
นี่ครับ
หนึ่ง
ผู้ชาย
พี่น้อง
สอง
คนนี้นี่ไม่ธรรมดา
ดูนะ
ห้า
นี่นี่นี่โอ้้ยสุดยอด
โอ หน้าแดงเลยนะครับ
นะครับ นี่พี่น้องเหงื่อไหลเลย
มันเผ็ดครับแต่ว่ามันเผ็ดขนาดกลางไม่เผ็ดมาก
เหงื่อ เหงื่อไหลมากเลยโดนเม็ดกันไป2พริกเอ้ยโดนพริกกันไป2เม็ด
ไม่ เหมือนพริกสวนพี่น้อง
เหมือนลูกอมเลยใช่ไหม
มันไม่เหมือนพริกสวน
เดี๋ยวก็ เราก็ตำนะครับสำหรับเพชรหมอผีเรากินเล่นได้หมดไม่ว่าพริกหรือว่าอะไรนะครับ ครับทีนี้ก็ผ่ามะนาวนะครับผ่ามะนาว ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด บีบมะนาวใส่ครับพี่น้อง นี่ บีบมะนาวใส่
โอ้ทำไมไม่ถ่ายเป็นทีละ2-3 วิให้แกเป็นต่อต่อรวมเอา
นี่
ร่อยร่อย
มา
มาพี่น้อง
เน็ก
นี่
เน็กไม่กินแล้ว
นี่น้ำจิ้มเพชรหมอผีนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ซามารอเดง
ร่อย
นะครับคือโป๊ะทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเกรียบ
จุดก่อน
เนี่ยพี่น้องมากินด้วยกันครับคือโป๊ะนะครับคือโป๊ะ
นั่นจ้าเห็นตัวนั้น
อะไร
เราที่เด็ก
โอ้อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อยครับ สุดยอด มากินด้วยกันพี่น้อง อร่อยมากเลย
พี่น้องนะดูนะ
นี่ครับ กินกัน
ยอดเลยใบ
หลายๆคนอร่อยนะครับ โอ้สุดยอดพี่น้องหยุดไม่อยู่เลย อร่อยมาก แจ่ม
ใส่หนังมันเปลืองมันถ่ายมาดิมันแดก
นี่ครับพี่น้องนี่ สุดยอด ว่างๆก็ ไปตำกินกันดูนะครับพี่น้อง แคบอีดี เหลืออันสุดท้ายครับพี่น้อง หมดเลย
เอาเลย
สิงเสียเส้นมา
ผมเหรอมา
จวดหมดเลย
อันนี้มันเผ็ด
นี่ เกลี้ยงตับเลยครับอร่อยไม่อร่อยพี่น้องดูเอาเองนะครับ สุดยอด